ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม USOKID นะฮะแล้ววันนี้เราอยู่ใน ARBS กันอีกครั้งนะครับแต่หน้าตามันจะแปลกแปลกๆหน่อยนะครับผมเพราะครั้งนี้เราอยู่ใน ARBS Mobile นั่นเองนะครับหรือ ARBS ในมือถือนั่นเองนะครับเราจะมาลองดูนะครับว่าความแตกต่างของในมือถือและในคอมมันจะต่างกันยังไงนะครับดูจากหน้าจอตรงนี้ก็ดูมีความต่างและดูมีอันนี้คืออะไรวะเนี่ย กระดาษอะไรอ่ะเฮ้ย Shard Exchange มันคือเหมือนเป็นเศษอะไรก็ไม่รู้นะครับที่จะ เอามาปลดล็อก skin สัตว์เหรอเนี่ยโอ้โห skin ควายนะครับใส่เสื้อลายดอก <laughs> ใส่เสื้อสงกรานต์เหรอเนี่ย อันนี้เป็นเอ่อฮิปโปลายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลายแบบแปลกๆมากเลยอ่ะ อันนี้มีลิงลายมัมมี่นะครับผมมี <laughs> หมูระเบิดหมูลายระเบิด แล้วก็หุ้ยเสือแบบลาย The Flash เหรอเนี่ยแบบเสือนักมวยปล้ำเป็นลายชุดนักมวยปล้ำเหรอเราลองมาดูนะครับอ๋อเราสามารถเป็นเอ่อ daily reward นะครับก็คือเราจะได้ทองมาและเกมนี้มันเอาทองไปทำอะไร <laughs> เอาทองไปทำอะไรมี double reward ในการดูคลิปเหรอเนี่ย และ login ครบเจ็ดวันได้ skin ควายน้ำแบบส่องแสงโคตรเท่ เฮ้ยมันมีอะไรเยอะกว่าในคอมเนี่ยมันมี skin ด้วยในคอมไม่เห็นมี skin เลยอ่ะ นี่แหละนี่คือความต่างแรกนะครับก็คือในมือถือมี มี skin มี skin นะครับแต่ในคอมนะฮะไม่มีฮะผมว่าผมอยากเห็นตัวละครแล้วว่าเราไปดูตัวละครเลยดีกว่าว่ามันเหมือนกับในคอมทุกประการหรือไม่นะครับผมมาครับมาที่เอ่อเรียกว่า map ที่เราคุ้นเคยนะครับโอ้โหภาพเหมือนกันเดะนะครับผม map แบบที่เราคุ้นเคยมาโดยตลอดนะฮะเราลองมาดูกับตัวละครกันดีกว่านะครับว่าตัวละครมันแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับดูจาก ประเภทแล้วก็น่าจะมีประเภทเหมือนเหมือนกันเลยนะฮะแต่ดูเหมือนจะไม่มีให้เลือก map นะเนี่ยใช่ไหม อ๋อมีมีมีให้เลือก map นี่ไง มีให้เลือก map นะเอาเป็นพื้นที่เขียวๆไหมโอ้โห แต่ทำไมกราฟิกมันมันกากจังวะ <laughs> ก็แน่นอนนะฮะในคอมกับในมือถือมันกราฟิกมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วครับในในคอมกราฟิกมัน น่าจะทำได้ดีกว่าอยู่แล้วครับผมมันเป็นเป็นปกติอยู่แล้วนะโหมดแรกนะครับสิ่งมีชีวิตโหมดแรกนะครับมี ทำไมมันมี มีล็อกด้วย เฮ้ย นี่เหรอทอง ทองห้าร้อยปลดล็อกได้สามตัวหรือสามสิบแปดบาทโอ้โหทำไม <laughs> ทำไมถึงทำกันอย่างนี้ โอ้โหในคอมนะครับราคาเกมเท่าไหร่สองร้อยบาทเล่นได้ทุกตัวนะฮะแต่อันนี้ ปลดล็อกสามตัวสามสิบแปดบาทและอันนี้คืออะไรอ่ะ All Fantasy คือซื้อครบทุกตัวสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับได้โหมดแฟนตาซีทั้งหมดโอ้โหแม่งสองร้อยกว่าบาทในซื้อเกมในคอมได้เลยเนี่ย <laughs> อย่าบอกนะว่ามันล็อกอย่าบอกนะว่ามันล็อกหลายคนเฮ้ยเดี๋ยวแต่อันนี้มีตัวที่ในในคอมไม่มีนะคือ Battle Pass ได้จาก Battle Pass เหรอ นี่คือตัวอะไรก๊อบ Goblin เนี่ย Goblin Slayer และไอตัวนี้เป็นเอ่อกากอยใช้ทองพันห้านะครับ หรือตังหนึ่งร้อยโอ้โห ตัวละร้อยเลยเหรอพี่ฮะแพงไปป่ะครับผม <laughs> โอ้โห โคตรแพงเลย และอันนี้โหมดสิ่งมีชีวิตจากนรกนะครับ มีให้เล่นสามตัวนะครับโครงกระดูก ผีแบบผีผีอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ผีหัวขาด ที่เหลือมันก็ล็อกเหมือนเดิมตัวนี้ เหมือนเป็นโกเลมหินเหรอ โกเลมอิฐอะไรก็ไม่รู้ใน พี ซี ไม่มีนะครับ ตัวนี้เฮ้ยเป็นตัวที่อยากเล่นแต่ ใน <laughs> Battle Pass มันจะเล่นได้ยังไงวะเนี่ย เอาตังค์จากไหนครับพี่ <laughs> อันนี้เล่นได้หมดเลยป่ะ หมวดมนุษย์นะครับ เล่นได้หมดเลยอันนี้ และนี่ก็สัตว์ก็เล่นได้หมดเลยเหมือนกันนะครับ และนี่ไดโนเสาร์ปลดล็อกให้สองตัว ที่เหลือล็อกหมด โอ้ย <laughs> แย่ว่ะ <laughs> และต่อมา โอ้โห สิ่งมีชีวิตจากท้องทะเลก็ล็อก มันมันให้เล่นแค่กี่ตัวเองวะเนี่ย โอ้โห นี่สามร้อยปลดล็อกสิ่งมีชีวิตจากท้องทะเลแม่งแพงจังวะ <laughs> ถ้าถ้าจะปลดล็อกทั้งหมดแม่งเติมเป็นพันเลยไปเนี่ย โอ้โห my god ให้ตายเหอะ อันนี้ อันนี้ก็ล็อก ไม่แปลกใจกูไม่แปลกใจ โอ้อันนี้ก็ล็อก โอ้โห อันนี้ โอเค ก็ถือว่าปลดล็อกเยอะอยู่นะฮะ ตัวที่ มันก็มีตัวที่ต่างจากคอมไม่ไม่เยอะมากนะสองสามตัวนะครับ จากที่เห็นมาเว้ยแล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งคือใครเนี่ย ใครก็ไม่รู้นะฮะ จาก Battle Pass อีกเหมือนกัน โอ้เล่นอะไรได้บ้างวะเนี่ย งั้นเราออกมาดู interface ก่อนได้ไหมออกไปดู interface ก่อนแป๊บนึงแล้วกัน แล้วคือทองเราหาจากไหนได้บ้างอะทอง <laughs> ทองได้จากการแน่นอนครับ เติมฮะ มันกลายเป็นเกมที่แบบว่าแต่เราสามารถดูวิดีโอได้เหรอ ดูดูวิดีโอได้หกครั้งต่อวันดูแล้วได้สี่สิบถึงหนึ่งร้อยดูได้วันละหกครั้งก็ได้ประมาณวันละหกร้อยนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูทุกวันเราก็ได้ อืมก็จะปลดล็อกได้อยู่นะครับ โอ้โห แต่คือต้องขยันนั่งดูวิดีโอนะครับ <laughs> เกมนี้คือไม่ใช่เกมต่อการต่อสู้ของสัตว์อีกต่อไปนะครับ เป็นเกมนั่งดูวิดีโอครับ และตรงนี้มี subscription นี่คือ ก็คือเติมเนี่ยฮะ เติมแล้วได้ทองนะครับ แค่นั้นแหละ และนี่ shop ก็คือร้านค้าที่เราไปดูตะกี้โอ้ยและนี่ก็ร้านค้าเหมือนกัน แต่เป็นร้านค้าที่แบบล่อล่อใจกว่าเดิมนะฮะ ร้านค้าลดราคาว่างั้นเถอะ ตรงนี้ แล้วตรงนี้มี slot machine เฮ้ย เราสามารถ อ๋อ เราจะได้ shard จากตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถแลก shard จากตรงนี้ได้ ได้ shard จากตรงนี้นะครับ slot machine นะครับ ถ้าเราได้หน้าไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ ก็จะได้ shard สองถึงห้าอัน ถ้าได้หน้าตั๊กแตนก็ได้ทองห้า ห้าบาท และส่วนได้มิโนทอร์ก็สิบบาทนะฮะ กอริลล่ายี่สิบ สเกิร์ตห้าสิบ ถ้ามีมังกรตัวหนึ่งกับอะไรก็ได้นี่ร้อยหนึ่งเลยนะ ถ้ามังกรสองตัวโอ้นี่พันหนึ่ง มังกรสามตัวโอ้โหห้าพันเฮ้ยห้าพันนี่ถือว่าเยอะนะห้าพันนี่ปลดล็อกได้หลายตัวเลยนะครับเนี่ย แต่มันจะได้ไหมเรา โอ้โห ดูดู คือปกติแต่ละเกมอาจจะมีแบบวันละครั้งให้ฟรีนะฮะแต่ถ้าเราอยากจะกดนะฮะต้องดูวิดีโอก่อนนะฮะ <laughs> เกมเกมดูวิดีโอปะเนี่ยอ่ะเราลองเราลองไปสุ่มดูสักทีหนึ่งอ่ะดูวิดีโอก็ได้มาหลังจากที่เรานั่งดูวิดีโอไปแล้วครั้งหนึ่งเราก็สามารถกดได้นะครับผมมันมีจำกัดไหมตรงเนี้ยเหมือนเหมือนดูวิดีโอรายวันเราจะดูได้แบบวันละหกเฮ้ยมังกรไปแล้วฮะได้สิบบาทโอ้โห เฮ้ยแต่ดูเหมือนตรงนี้จะไม่มีจำกัดนะครับผม อ๋อโอเค ก็คือผมว่าสายฟรีเกมเนี้ยเล่นได้ฮะแต่ว่าคุณต้องมีความอดทนและเวลานะครับ <laughs> ในการมานั่งดูวิดีโอนะอันนี้น่าจะกดได้เรื่อยๆนะครับคุณก็นั่งวิดีโอดูไปให้ตาแฉะเลยนะฮะพอดูให้ตาแฉะแล้วก็มาสุ่ม <laughs> ไปดูอีกรอบหนึ่งขอมังกรสักตัวหนึ่งได้ไหมมังกรนะ มาแล้วครับโอ้โหอันนี้คือเกลือ เรียบร้อย <laughs> ทำไมผมรู้สึกผมในโทรศัพท์มันดู <laughs> มันดูทุกอย่างต้องดูโฆษณาแล้วเราไปดู Battle Pass กันดีกว่า Battle Pass นะเอ้ยมีแจกสองร้อยตรงนี้เฮ้ยเอาอยู่นะครับนี่และตรงนี้ข้างบนเหมือนเป็น Battle Battle Pass ของสายฟรีนะครับส่วนข้างล่างเป็น Battle Pass ของเติมตังค์เราสามารถดูรางวัลจากตรงนี้ได้เลยใช่ไหม นี่ไงสายฟรีนะครับจะได้ทองเท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็ได้เศษไออันนี้เศษกระดาษนะครับแล้วก็ได้ เหมือนเป็นอะโลซอรัสเหรอแล้วก็ไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับเราไม่รู้เหมือนกันถ้าเติมนะครับเราก็จะได้ megalodon เหรอแล้วก็ เป็น golem หินนะครับแล้วเหมือนเป็น skin เหรอ skin megalodon เนี่ย skin เหรอ skin ไอตัวเนี้ยโคตรเท่เลยว่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ ทำไมใน พี ซี ไม่เห็นมีบ้างเลยอ่ะรู้สึกน้อยใจว่ะเออน้อยใจว่ะ <laughs> น้อยใจว่ะทำไมเขามีแต่ skin ในโทรศัพท์อ่ะในมือถืออ่ะเนี่ยทำไมใน พี ซี ไม่เห็นจะมีสกง skin แบบเขาบ้างเลยโอ้ไม่รู้แล้วไปแล้ว <laughs> โอ้โหดู แล้วคือคือเกมมันดูเหมือนแบบมันดูมีอะไรมากกว่า พี ซี ก็จริงนะฮะแต่มันมัน <laughs> เกมมันดูหิวเงินไปหน่อยพูดตรงๆเลยนะพูดตรงๆเลยนะมันดูหิวเงินไปหน่อยวะทุกคน <laughs> ทุกอย่างต้องดูวิดีโอทุกอย่างต้องเติมตัวละครแม่งเปิดให้เล่นแค่แบบ ถึงสิบตัวหรือเปล่า นะฮะไม่เป็นไรนะครับเราลองมาดูกันในเกมดีกว่าเผื่อในเกมอาจจะมี ความสนุกยังคงอยู่นะครับสำหรับ ARBS เกมมือถือและเหมือนมีอะไรให้ปรับแต่งก็ก็ก็มีอยู่นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ๋อเป็นทิศทางนะครับจะให้ตัวละครหันไปทางไหนใช่ไหม แต่ตรงนี้เป็นขนาดตัวละครนะเราสามารถแต่งเลือดกับพลังโจมตีตัวละครได้ไหม ปกติใน พี ซี ในคอมนะครับมันจะมีให้แต่งแต่งเลือด อ๋อแต่เราสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตของเราได้นี่หว่า อ๋อแต่ล็อกเหมือนกันนะครับ เอาเป็นพาราซอแล้วกันนะครับพาราซอตัวแบบเบิ่มเบิ่มเลยขนาดคูณสองนะพาราซอ นี่ครับไดโนเสาร์ตัวสามตัวนี้นะเป็นเพื่อนกันนะครับกำลังเดินทางอยู่ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่นะครับแต่เผอิญว่าอยู่ๆก็ไปเจอกับ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า แม่งเอ้ยไปไม่ถูกเลย <laughs> ไม่มีตัวให้เล่นเลยอ่ะ อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย แล้วก็ดันไปเจอกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเสือจำนวนเยอะเอาเดี๋ยวอะไรเนี่ยเจอกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเสือนะครับอ่า เจอเสือไปประมาณนะครับประมาณสิบสองตัว ราคามันจะได้พอดีกันนะครับอ่า เสือสิบสองตัวนะครับเจอกับพาราซอสามตัวที่กำลังเดินทางข้ามแม่น้ำนะครับเพื่อที่จะไหนวะแม่น้ำไม่รู้ฮะต่อยกันเลย ไปครับแล้วตรงนี้เหมือนมีให้ stop มีให้ slow และอันนี้คือปิดเลือด อ๋อโอเคนะครับจังหวะนี้แก๊งเสือนะครับได้ลุมได้ลุมพาราซอนะครับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผมและตรงนู้นนะครับเอาไปต่อสู้กันในระยะห่างนะครับตรงนี้ พาราซอนะครับพยายามวิ่งหนีนะครับแต่เสือวิ่งตามแล้วเหมือนเสือจะตามไม่ค่อยจะทันสักเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้ มันจะฆ่ากันตายไหมเนี่ยมันดูตีกันไม่ค่อยแรงเลยว่ะ เสือนะครับเสือตอนนี้เหมือนจะเจ็บปวดไปหลายตัวแล้วนะฮะโอ้ยใครเขาบินไปแล้ว <laughs> ลอยไปแล้วเอาแล้วพาราซอสองตัวนะครับเดินล่วงหน้าผาไปแล้วแล้วตรงนี้พาราซอนะครับโดนกดขี่ข่มเหงนะครับล่วงจะล่วงหรือเปล่าตอนนี้นอนลงกับพื้นนะครับมีเสือตกเหวเป็นหลายตัวเหลือเกินแล้วตอนนี้พาราซอพาราซอตกเหวตายไปแล้ว <laughs> คือถ้าจะเล่นแบบนี้ในมือถือไปนั่งเล่นในคอมดีกว่าภาพแม่งสวยกว่าอีกนะเนี่ยเฮ้ย ดูวิดีโอเพื่อได้รับทองอีกยี่สิบนะผมบอกแล้วครับเกม <laughs> เกมดูวิดีโอทุกคนเกมดูวิดีโอนะใครว่างไปดูเลยนะฮะ <laughs> กลับไปเล่นในคอมคิดถึงในคอมแล้วว่ะ <laughs> คิดถึงในคอมแล้วว่ะ เราลองไปดูโหมดแคมเปญไหม เราลองไปดูโหมดแคมเปญดีกว่ามีเวิร์กช็อปด้วยนะครับแต่เหมือนเวิร์กช็อปจะต้อง login Facebook นะครับหรือไม่ก็ เอ่อ Play Store แต่แต่แต่เราช่างมันแล้วกันนะครับผม <laughs> เราช่างมันแล้วกันเราไปดูลองไปดูโหมดแคมเปญไหม โหมดแคมเปญมีให้เล่นห้าด่านนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เฮ้ยนี่ไงเราสามารถเก็บทองจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เก็บทองได้เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้ยี่สิบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดได้ทองประมาณร้อยกว่าๆนะครับถ้าได้หมดห้าอันก็ได้ประมาณห้าร้อย หกร้อยนะครับซื้อได้ตัวหนึ่ง <laughs> น้อยจังวะอ่ะเราลองไปเล่นโหมดแคมเปญกันดูเลยแล้วกัน เริ่มที่ด่านแรกนะครับผมไปลุยโอเคนะครับมากันที่ด่านแรกนะครับคู่ต่อสู้ของเรานั้นคือจระเข้น้ำเค็มที่มาอยู่บนเอ่อบนผืนหญ้าอันแสนโล่งโล่งโจ้งนะฮะเรามีงบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับกับตังสิบห้าเออไม่ใช่ กับสิบห้าตัวละครที่เราสามารถใส่ได้นะครับและนี่อะไร บวกได้นี่คืออะไรเราสามารถบวกตัวละครเข้าไปเพิ่มได้เหรอ ก็คือเราสามารถเพิ่มตัวละครใส่ได้อีกห้าตัวนะครับแต่ ดูวิดีโอนะครับหรือไม่ก็หนึ่งร้อยโกเกมแห่งการนั่งดูวิดีโอนะครับเกมนี้แม่งเอ้ย รู้สึกคิดถึงในคอมขึ้นมาทันทีเลยว่ะทุกคน <laughs> คิดถึงในคอมว่ะ อันนี้มีให้เล่นนะครับเป็นจิโก้หน้าปากซอย ไปลงเลยนะครับจิโก้นะครับขโมยสากกระเบือแม่มา <laughs> ขโมยสากกระเบือแม่มามาตีหัวคนนะฮะ ไปครับลุย มาแล้วนะครับจิโก้โดนจระเข้ฟาดโอ้โหกระเด็นกระเด็นลอยตายไปแล้วสองคนนะครับ และลุมเอาสากกระเบือฟาดสากกระเบือแม่ขโมยมาแม่ไม่มีตำส้มตำแล้วเร็วฟาดมัน เรียบร้อยจระเข้นะครับเหลือเพียงแค่เพียงหนึ่ง เอช พี เรียบร้อยตายไปแล้ว โอ้โห easy นะฮะก็ถือก็ถือได้ว่าก็ยังดีฮะก็ยังดีกว่าโหมด sandbox อันเนี้ย <laughs> โหมด sandbox มันไม่มีตัวอะไรให้เราเล่นเลย ได้มาห้าทองนะครับอันนี้เราเจอนักรบสปาร์ตานะครับสี่คนแล้วเรามีอ๋อ เฮ้ยเรามีนักแม่นปืนไงเราเอานักแม่นปืนมาปะล่ะ นักแม่นปืนนะครับ สามคนอ่าแล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวแท้ง ไหวไหวไหม ไปครับลุย มาแล้วครับยิง ยิงติดโล่เหรอ เหมือนเราจะยิงติดโล่ แต่ได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่าตายแล้วหนึ่งต้องยิงอย่าโดนโล่เลยหนึ่งคนเพื่อน มีคนแทงให้แล้วยิงอีกสองคนยิงสวยเรียบร้อยชนะ เอาว่ะเราลองมาเล่นแคมเปญอีกอันหนึ่งแล้วกันนะมาอุ้ยแล้วเรามาเจอตัวใหญ่เลยเหรอ เรามาเจอกับ T-rex เลยนะครับผมในด่านแรกเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ เราเล่นเป็นลิงได้มีลิงตัวเดียวให้เล่นอ่ะเป็นลิงกรงเล็บใส่ไปใส่ได้กี่ตัววะเนี่ยใส่ได้แปดตัว ไปครับลิงกรงเล็บปะทะ T-rex ต่อยมันเพื่อน ต่อยมันโอ้โห T-rex โดนโดนโดนลุมแกล้งนะครับ T-rex ไม่สามารถต่อกรได้เลยครับ T-rex มันจะตาย T-rex นายน่ะ สู้ลิงของฉันไม่ได้หรอกยอมแพ้ซะ ตอนนี้ลิงเราตายไปแล้วสองคนนะครับแต่ T-rex ไม่น่ารอดเรียบร้อย T-rex ตายเลยครับผม ชนะว่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับได้ห้าทองกับอยากอยากได้เพิ่มก็ดูวิดีโอไป อ่ะอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันอีกสักด่านหนึ่ง มาครับเจออ๋อกับนักรบสปาร์ตานะครับจำนวน เจ็ดคนเรามี มีเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้อ่ะสองคน กับอันนี้สองคนอ่ะพอดีกันเป๊ะเลย ไปครับลุย จังหวะนี้ครับกอริลล่านะครับมาบุกเผ่าพันธุ์มนุษย์เรียบร้อยนะโอ้โหตีโคตรแรงเลยทำไมมันตีแรงจังวะนักรบสปาร์ต้ามันโดนแป๊บเดียวจะตายกันหมดแล้วน่ะ เหลือตอนนี้เหลือสองคนเท่านั้นครับ นักรบสปาร์ต้าตรงนี้ตายไปแล้วครับเหลือตรงนั้นคนเดียวหนึ่งหนึ่งกันอยู่หนึ่งหนึ่งกันอยู่แล้วก็ เรียบร้อยนะครับโอ้โหลิงเราไม่ตายเลยสักคนเดียวแล้วก็เรียบร้อยชนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคือผมก็แค่สงสัยเฉยๆนะครับว่า ARBS ในมือถือกับในคอมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับและคือ ในมือถือก็ จากที่ดูแล้วก็คือมี skin เยอะกว่านะครับเห็นไหม มี skin แล้วก็มีเอ่อมีตัวละครที่มากกว่าประมาณ สองสาม ตัวนะ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นเลยก็คือ <laughs> ก็คือตัวละครที่ให้เราเล่นแม่งน้อยมากเลยที่เหลือแม่งล็อกไว้เยอะมากเลยครับถ้าเราอยากจะแบบปลดล็อกตัวเราก็ต้องมาเนี่ยนั่งดูวิดีโอเพื่อเก็บทองนะครับแล้วก็เอาไปปลดล็อกนะครับผมหรือไม่ก็เติม แต่เติมมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะก็แพงอยู่นะเนี่ยหรือไม่ก็นะครับใครว่างๆใครอยากได้ทองว่างๆก็มานั่งหมุนสล็อตเนี่ยนะครับนั่งดูคลิปแล้วก็หมุนสล็อตไปเรื่อยๆนะครับเผื่อใครแจ็คพอตก็ได้ ห้าพัน ก็เยอะอยู่ แล้วส่วน Battle Pass นะครับ Battle Pass ฟรีก็มีนะครับทำ quest ก็จะได้ตัวเนี่ยปลดล็อกประมาณ สองตัวนะครับได้ทองอีกประมาณสี่ร้อยนะครับผมโอเคจากดูรวมๆนะครับเกมนี้ก็ เป็นเกมดูวิดีโอครับ <laughs> มันให้ดูวิดีโอทุกอย่างเลยทุกอันคือการดูวิดีโอนะครับหรือไม่ก็เติมนะฮะผมว่าผมผมกลับไปเล่นในคอมเนี่ยดีแหละใน ARBS มือถือผมน่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละครับมันดูแบบ <laughs> มันดูต้องต้องอดทนเกินไปต้องนั่งดูคลิปเยอะไปว่ะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มาแค่นี้เลยครับมาส่องดูเฉยๆว่า ARBS มือถือเป็นยังไงนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับไปละ